เราคัดเนื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นเชฟมาเลยจากคนญี่ปุ่นมาเลย
おはようございます。
เห็นไหมไม่ได้โกหก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> แต่ว่าอะไรสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แน่นอนนะคะ เห็นแม่จูนกับ2อนะคะ จะเป็นรายการอะไรไม่ได้นอกจาก ALL KAMOM ALL KAMOM นะคะ วันนี้แน่นอนไม่ไปไหนค่ะ เราจะต้องอยู่ที่นี่ค่ะ ร้าน Sail to the Moon
By Nakorn
ของแม่จูนเองนะคะแม่จูนเพิ่งจะแกลนไปไม่กี่วันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกำลังดี คนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ แต่งตัวมาเลยจ้ะ มาถ่ายมุมนี้นะคะพระอาทิตย์ตกวิวสวยมาก เดี๋ยวแม่จูนจะพาเข้าไปดูนะคะว่าอาหารมีอะไรวันนี้รีวิวจัดเต็มค่ะ เมนูเด่นของเราที่นี่นะคือก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูพรีเมียมนะคะ และแน่นอนความพรีเมียมของเราเราคัดเนื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น เนื้ออย่างเดียวประเทศญี่ปุ่นไม่พอ เราไปจิ้มมาเลย จิ้มเชฟมาเลยจากคนญี่ปุ่นมาเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องพรีเมียมของเราแม่จูนจัดให้เต็มใครใส่เนื้อมาแต่มีหมูเชฟนะคะ
おはようございます。
เห็นไหมพูดไทยไม่ได้โอเค
おはようございます。
นี่อันนี้
よろしくお願いします。
น่าเห็นไหมไม่ได้โกหก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าอะไรสวัสดีครับ <laughs> พี่บอยเนี่ยนะคะ เป็นเชฟประจำร้านเรานะคะ ดูแลด้านเนื้อทุกอย่างนะคะ แล้วก็อยู่ญี่ปุ่นไปกี่ปีพี่บอยจ๋า
18 ปีครับ
18 ปีเลยนะคะ ใครนะคะที่มาจะต้องเจอพี่บอยหั่นสไลด์เนื้อตรงนี้ ปรุงทุกอย่างเกี่ยวกับด้านเมนูเนื้อ
จะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ตัวแรกจะเป็นเนื้อออสเตรเลียภาษาไทยก็จะเป็นเนื้อใบพาย อีกตัวนึงก็จะเป็นเนื้อสันคอ พรีเมียมของเราจะเป็นเนื้อวากิว
เนื้อพรีเมียมเลย
A4 เป็นเนื้อคุโรเกะวากิวจากจังหวัดอิวาเตะเคนนะครับผม
import สุดฤทธิ์เพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้านะคะที่แบบสายเนื้อแบบแม่จูนแบบครอบครัวเราเนี่ยได้กินของดี เพราะฉะนั้น Sail to the Moon
By Nakorn
ย่านไหนย่านพระราม 3ดูน้ำซุปอยากจะให้ได้กลิ่นมาก สูตรเคล็ดลับของเราอยู่นี่เครื่องตุ๋นยาจีน
ตัวนี้เป็นเครื่อง ใช่เครื่องเทศตุ๋นยาจีนครับ
เครื่องเทศของเรานะคะนี่
ครับจะเป็นสูตรพิเศษ
พิเศษสำหรับ Sail to the Moon เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน คนที่มาทานแล้วจะบอกรู้สึกโปร่งรู้สึกแบบไม่อึดอัดแล้วก็สบายสบายที่พิเศษกว่านั้นคืออะไรเราก็สายเจ็ตสกีอยู่แล้วใช่ไหมกีฬาทางน้ำเรามีท่าเรือให้ด้วย ใครก็นั่งเรือมาได้นะคะไฮไลท์ของร้าน เราได้นำ พระจันทร์มาอยู่กับเราตลอดเวลาเลยไฮไลท์ของเราคือกลางคืนจะสวยมาก วิวดีมากอยากให้มาแม่จูนจัดมาให้แล้วใจกลางเมืองเลยพระราม 3มองออกไปกว้างๆนั้นแล้วไม่ต้องคิดอะไรนะปล่อยธรรมชาตินะทำให้เราแบบรู้สึกดีนะบางทีทำงานมาเครียดๆมาอยู่กว้างๆไม่ต้องไปแออัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพระอาทิตย์อันนี้เป็นสะพานเชื่อไหมว่ากลางคืนสวยมาก
ลมพัดก็ปลิวเย็นเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมลมดีแค่ไหนอ่ะผมมายังไงก็กระเซิงเนี่ยผมลมมันดีมากริมแม่น้ำเนี่ย จ้า <laughs> ไม่พูดเยอะลองมาชิมแล้วลองมาดูเริ่มการกินวันนี้ เฮ้ยสวยมากสวยมากสวยมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นเนี่ยความธรรมชาติที่หาไม่ได้นอกจากริมแม่น้ำ Sail to the Moon
ไปนาคร
ของแม่จูน
สวยมากเลยเนาะ
กา มาแล้ว นี้เนื้อ
อันนี้ Premium Japanese Wagyu A4 ครับ
Japanese Wagyu A4
ครับผม
ใส่เนื้อนะคะ และอันนี้ค่ะพี่อัน
Australian วากิวครับ
อันนี้บอลลาเบด
ครับ เน้น
ส่วนอันนี้หมู
สันคอคุโรบุตะครับ
หมูก็ไม่ใช่หมูไก่กานะคะเราใช้คุโรบุตะนะคะ มาดูเครื่องเคียงอันนี้นะคะแน่นอนอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะเนื้อเอ็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อตับผ้าคีริ้วเนื้อตุ๋นวิธีการทำ ลวกทีละเส้น
เส้นดิบๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ส่วนอันนี้นะคะเป็นน้ำข้นอันนี้เป็นน้ำเนื้อนะคะเป็นน้ำข้นมีน้ำหมูก็มีแต่นี้แม่จูนเป็นน้ำเนื้อเพราะว่าเราอยากกินเนื้อเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักก่อน ใส่ผักเพื่อให้มันหอม มันก็จะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งใครบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้องกินแค่ตอนเที่ยงกับบ่ายโมงเท่านั้นเรากินเย็นได้เริ่มจะใส่เอ็นก่อนนะคะ ใส่ลูกชิ้นทั้งหมูและทั้งเนื้อทั้งเอ็นหมูมีหมดตับเก็บเอาไว้ตอนลวกกินเพราะมันจะกำลังนิ่มๆผ้าคีริ้วเอ็นหมูใส่หมดเลย
ผ้าขี้ริ้วคืออะไรแม่ผ้าขี้ริ้วคือเห็ดเหรอ
ผ้าคีริ้วไม่ใช่เห็ดค่ะผ้าคีริ้วเป็นเครื่องในอย่างหนึ่งของ เปิด Google ดู
ผ้าขี้ริ้วคือกระเพาะอาหารของวัวในส่วนแรกที่ต้องทำการย่อยอาหารคือลูเมน
เอาไปว่าผ้าคีริ้วนะอร่อยกรุบกรุบ น้ำเก๊กฮวยโอเคใช่ค่ะ
น้ำเก๊กฮวยมีด้วยอ่ะ
แม่พกมาเองพี่ออ พระอาทิตย์ตกต้องกินน้ำเก๊กฮวย
ก็นึกว่ามันน้ำเปล่า
น้ำใส่เทียนขอการันตีพูดไปก่อนเตี๋ยวเรือชาบูเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ติดริมแม่น้ำในประเทศไทย เอาแล้วที่อยู่ตรงข้ามกสิกรด้วยมีเจ้าเดียวที่อยู่ข้างสะพานแขวนมีเจ้าเดียวในประเทศไทยเยื้องสะพานภูมิพล1ภูมิพล2มีเจ้าเดียวในประเทศไทยคือ Sail to the Moon
ขออันนี้เพิ่มได้ไหม
จดลิขสิทธิ์แล้วนะ คนดู EP นี้ว่าสงสัยทำไมแม่จูนนี่คือถ้วยอะไรก็เรียกถ้วยแซ่บ ปรุงไว้ให้แล้วต่อถ้วยแบบนี้นะคะจะอร่อยเลยวิธีการกินกินยังไงแม่จูนจะทำให้ดูวากิว
1 2 3 4
5 6 7 8 9 10พลิก 1 2 3 4 5 6 7
พอเนื้อนะคะเราจะไม่ให้มันสุกมากนะคะกำลังดีอย่างนี้
นี
ออก้า
อ่ะ19 วิ ว้าว นุ่ม ดูหั่นแป๊บเดียวดู ออกแล้ว แบบละลายไปเลย ตอนแรกหนูคิดว่ามัน
อยากให้
อร่อยจนน้ำตาไหลเลย
ต่อไปพี่ออค่ะแม่จูนจะลวกเนื้อให้พี่ออแล้วนะคะเนื้อใบพายค่ะ พี่ออได้แล้วนะคะปึ๊บปึ๊บนี่ ต่อไปน้ำซุป โอเคคลุกคลิกพี่ออลุยค่ะลูก
มันหอมมันนุ่มและหนูชอบมากอร่อยมาก
สองสามง่ำ
อืม
อร่อยมากไม่ได้โม้นะอยากให้มากินต่อไปตับเราจุ่มนะคะเราจะไม่แช่นานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งนี่แหละค่ะสไตล์อาหารร้านเรานะคะ Sail to the Moon
ไม่นาคร
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูนะคะพรีเมียมเราทำกันเองได้เลยอยากกินอะไรอยากทำอะไรทำมันสนุกตรงนี้บางทีแม่จูนก็อยากให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเราเนี่ยดังมาถึงพระจันทร์เลยอยากให้ก๋วยเตี๋ยวเรือของเราอ่ะเป็นอาหารประจำชาติบ้านเรานี่ตับ กรึบมาก
ดู
ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มารีวิวร้านตัวเองแล้วแบบว่าเวอร์อร่อยอยู่โต๊ะเดียวไม่ใช่นะการจะเปิดร้านอาหารน่ะแน่นอนคุณภาพอาหารต้องที่หนึ่งนะถ้าแม่จูมาเปิดอาหารเรื่อยเปื่อยได้แค่วิวแล้วอาหารไม่อร่อยอ่ะเปิดไม่ได้นะไม่เปิดนะโดนด่านะเอาจริงๆเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของอาหารเราอยู่แล้วเราถนัดทางด้านนี้นะคะแม่จูนมั่นใจว่าอาหารของเราถูกปากคนไทย เรามีอีกเมนูหนึ่งนะคะอันนี้คือหมูกรอบชาชูนะคะมี2แบบคือชาชูแบบนี้กับชาชูคั่วเกลือเป็นสูตรลับทางร้านเรานะคะ อร่อยมาก ไฮไลท์ของเราก็แน่นอนนี่เลยจ้ะ ริมแม่น้ำต้องโดนกุ้งแม่น้ำของแม่จูนจ้า
เอาหมูกรอบนะคะแม่
หนึ่งช้อนยังไม่หมดเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย อร่อยเหมือนเดิม เรามีวิธีสูตรลับของเรานะคะตัดเราแค่ตัดหาง ดูแล้วแม่จูนจะดึงขึ้นมา
นั่น
ไหมนี่คือของสดจริงๆนะคะไม่สดทำอย่างนี้ไม่ได้นะและแม่จูนมีวิธีการเผาของทางสูตรร้านเรานะคะซีฟู้ดประจำร้านเรานะคะมะนาวสดนะคะไม่ใช้มะนาวขวด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อร่อยมาก
สดเด้งรสชาติมันอร่อยอารมณ์ดีมันทำให้เข้ากับร้านอะ Sail to the Moon หมายความว่า กินอร่อยฮะกินอร่อยเคลิ้มไปถึงดวงจันทร์เลยอะ
คือมันอร่อยอธิบายไม่ถูก ต้องมากินเองค่ะ
แม่มีคนเม้นมาว่าแม่นั่งอยู่หน้ากระทะหน้าแม่ไม่มันเลย
โอ้สคริปต์มากเลยก้าเพราะว่าอะไร
จูจูเน่
เราอยู่หน้าเตาเราก็อาจจะหน้ามันได้บางทีเรามากับผู้อย่างเงี้ยมันก็ต้องตบด้วยจูจูเน่ดิครับ คุณสมบัตินะคะบางเบานะคะกันแดดนะคะ SPF 40 PA บวกบวกบวกนะคะ
ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอทาคอเสร็จแล้วก็กินที่
Sail to the moon
ไปนาคอน
นะคะอย่าลืมนะคะแป้งจูจูเน่จ้า กินยังไงรีวิวไปด้วยแม่จูนี่แหละไว้ตรงนี้เลยนี่ให้เห็นเลยกับกุ้งใครอยากรู้ใครฟังแม่จูนพูดไม่ทันนะคะนี่ขึ้นภาพให้อีกต่างหาก อ้าวพอไม่ขายของละอาหารไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีกเยอะ อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะนี่
มามี
และ นี่ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะคะที่ใส่ใจกับลูกค้านะคะลองมาชิมดูนะคะแม่จูนการันตีด้วยตัวออกัสออก้าเลยถ้าไม่อร่อยเป็นไงลูก
ต้องปรับปรุง
<laughs> บอกใคร
บอกแม่
อร่อยมาลองชิมกันฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ออกไปเลยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเรามุ่งสู่3ล้าน subscribe แล้วนะคะแล้ว3ล้าน subscribe ไม่แน่เราจะมารวมตัวกันที่นี่นะ ไปแล้วไป
ได้แจ็คหัวตัวใหญ่ๆตั้งเอาไว้อยู่ในตู้เย็น
เอ้า ยังไม่จบเลย
ไม่จบสิ
เฮ้ย